ทักทายนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักของซินแสหมิงทุกทุกท่าน นะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาพยากรณ์มาบอกให้กับทุกท่าน เรื่องของเรื่องก็คือเดี๋ยวช่วงประมาณกลางกลางเดือนเอ่อมิถุนายนนะครับ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าตำแหน่งราชาโชค นะครับ น่าจะประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก มิถุนายนนั่นแหละ และก็เมื่อดาวอาทิตย์เข้าราชาโชคนั้นเท่ากับว่า ดาวทั้งหมดนะครับบนท้องฟ้าเนี่ยก็มีดาวราชาโชคอยู่สามดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคอยู่แล้วแต่เดิมตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองก็คือดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชคนะครับและสามก็ดาวอาทิตย์ที่กำลังจะย้ายเข้าราชาโชค ส่งผลดีอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกันย์ส่งผลดีอย่างไรเรื่องใดบ้างกับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ โชคดีในประการที่หนึ่งนั่นก็คือ ดาวศุกร์เนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันอยู่ราชาโชคตรงนี้อยู่แล้วนะและดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายช่วงกลางเดือนเนี่ย จะส่งผลให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันนั้น เปลี่ยนแปลงดีขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันแล้วติดต่องานสำเร็จไว้ครึ่งครึ่งกลางกลาง หรือทำงานสำเร็จไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตังค์หรือได้ไม่ครบ ก็มีโอกาสจะได้ครบครับ นี่คือสิ่งสำคัญมาก ประการที่สองคือมีโอกาสจะดีลงานใหม่ๆสำเร็จ แต่ขอวงเล็บไว้ว่าเป็นงานที่ต้องดีลกันแบบลับๆไม่เปิดเผย หรือมีคนคอยช่วยเหลือให้เราให้เรา ช่วยเหลือกันแบบไม่เปิดเผยให้งานมันสำเร็จได้ง่ายขึ้น นี่แหละคือประการที่สอง สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันแล้วทำธุรกิจทางไกล ติดต่อต่างประเทศหรือธุรกิจที่ต้องมีการขนส่งทางไกลต่างๆนะดาวอาทิตย์ที่จะเข้าราชาโชคเนี่ย ไม่ใช่ราชาโชคเปล่าๆไปอยู่กับนะครับไปโยกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นราชาโชคแต่เดิมแล้วอยู่ในเรือนมรณะ แน่นอนที่สุดก็จะหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกล เพราะดาวอาทิตย์เองก็ไปลอยอยู่ในเรือนกัมมะ ซึ่งก็คือเรือนการงานนั่นเอง งานต่างประเทศทางไกล ธุรกิจทางไกลจะดีมาก จะดีมากๆนะครับ ด้วยเงื่อนไขของดาวที่ได้ตำแหน่งราชาโชคที่ซินแสหมิงพูดให้ฟังทั้งหมดตรงนี้ ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีทั้งสิ้น แล้วก็เป็นดาวอาทิตย์เองที่ไปส่งแสงถึงดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี คุณฟังเอาแล้วก็ใช้ วิจารณญาณของคุณเองตัดสินแล้วกันว่ามันดีไม่ดี คือมันมีโอกาสที่จะมีความรักแบบลับๆเข้ามา ความรักแบบไม่ค่อยเปิดเผย ความรักแบบไม่ได้เจอกันตลอด อยู่แบบไปไปมามาคุยกันแบบไปไปมามานะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าผมก็ไม่รู้มันดีไม่ดี คุณไปตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนะครับ จะมีเกณฑ์ที่จะมีความรักในแบบที่ผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสมันอยู่ในเรือนมรณะไง แล้วก็ไปอยู่กับราหูไง เออ มันก็เปิดเผยไม่ได้ไง เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เรื่องของเรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ เฮ้อ ส่วนสิ่งที่ต้องระวัง เอา ระวังอะไร ระวังสุขภาพ เสาร์และราหูต่างทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีกัน เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องระวัง เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะ ระมัดระวังกันหน่อยนะ ชาวลัคนาราศีกัน ส่งผลจากช่วงนี้ไปถึงประมาณกลางๆกรกฎาคมเลย โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง และ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิง ยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ